สบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กา หลังจากบ่าวแพงเก็บหมักถั่วแล้วแหละพี่น้อง นี่บ่าวแพงเก็บหมักถั่ว มา สิไปฝากสาวพรทิพย์เนาะสิไปอัปเดตชีวิตเพิ่นไปแบบบ่ได้นัดหมายพี่น้องนี่ทางนี้กำลังรับประทานก๋วยเตี๋ยวอยู่พี่น้อง หลังจากสิไปบ้านพ่อน้องคอมแล้วแล้วก็ สิไปเยี่ยมพ่อน้องคอมแล้วก็สิไปหาสาวพรทิพย์เลยพี่น้องไปแบบบ่ได้นัดหมายเนาะ สิไปอัปเดตชีวิตเพิ่น การเป็นอยู่เพิ่นเนาะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเป็นจั่งใดแซ่บบ่ป้าเมา
แซ่บหิว
อันมาเทเอานะแม่เปิดเครื่องปรุงนะคันโตตีอันแง่ไปนะ
สิ มัน สบายดีบ่ได้กินข้าวเช้าหิวเอ้
กัดเป็นหน่วยรถสาวแพง
บริปรุงนั่นนี่ได้คันสิแง่ไปนะ
กล้องข่อยมันคือเฮ็ดให้เจ้าขี้ร้ายแล้วหายกล้อง
นั่นเด้นะทุกน้อยนะ
ใช่
น่าได้ตะกร้านะ
เนาะ ป้าเมากิน
ชุมบ่ แซ่บแล้วตัวเต็ม
ป้าเมาเจ้าหิวข้าวกินเป็นตาแซ่บแท้เดี๋ยวนี้
หิวอีกแล้ว
บ่าวแพงเห็นแล้วก็
เห็นบ่ถุงน้อยนะนะยาตะกร้าอยู่เปิ้ล
จักหน่อยสั่งกินนี่หาก็กินข้าวมา
น่าเออ
บ่หิวนะได้มันสิ11โมงอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะว่า
อืม
ป้า
เยี่ยมนะ
คืออดได้บ่
บ่แพงกลืนน้ำลายนำพี่น้องเอ้ย
เห็ดยังเปิด คือบ่ปรุงลำทง
ปรุงยันมันบ่แซ่บ
มันอืดๆติ พี่น้องเอ้ย กินเป็นตาแซ่บแท้เด้
กินนำกันเด้อพี่น้อง
<laughs> โอ้กัดมักพริกโอ้ ป้าเมาหิวข้าวพี่น้อง ทางเจ้าแพงนี่บ่เป็นตาเบิ่งหรอกพี่น้องกินจะกินแนวใดอันนี้นะฮะ
เบื่อโลก
สาวแพงเบื่อโลกพี่น้องสิไปอยู่ดาวอังคารตอนนี้
กินแบบๆก็จะมาเบื่อโลก แยกวงกันนะจ้ะ
ป้าเมาส่วนแยกวงนะเด้อพี่น้องสาวแพงเบื่อโลก
ว่าบ่ทันจบ
โลกนะฮะ
เบื่อโลกไข่
โรคไข้
เป็นไข้ครับ
โอ้
น้องวัดไข่บ่เศร้าเลยเบื่อโลก
มีการกักไว้อีกพี่น้องมีการปล่อยบ่สุดหลินหมุกไปในโตสาวแพงมื้อนี้
น่ะก็มาบอกขอใจหมุกอย่าชวนแยกวงนะพี่น้อง กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บบ่
กำลังแซ่บปฏิมาว่าเบื่อโลกโธ่
เบื่อกันบ่
ดังแล้วสิแยกว่ะ
<laughs> อย่าเอาไม้ถูไม้ตะเกียบคีบดังกันนะ โอ้ยหอมน้ำก๋วยเตี๋ยวเด้อ หลังจากกินแล้วนี่ก็สิไป
ไปมาเมื่อยเถอะ
บ้านสาวพรทิพย์นะพี่น้อง
เอาเห็ด อย่างเดียว
ป้าเมา กินเป็นตาแสบเป็นตานัวอะไรพี่น้องเอ้ยโพดโพป้าเมากินบ่แพงนะ
แพงเขามากินน่ะหมักตัวสุดนะแพง
ไปเอารถป้าเมา
นี่เด้นี่นี่แพงเอาไปให้เลย
เดี๋ยวเอาตัวนี้
เพิ่นมักของบ่าวแพงพี่น้อง
ต้องมาแพง
ถั่วบ่าวแพงแซ่บบ่าวแพงสิเก็บไปให้สาวพรทิพย์ป้าเมาขอซิมก่อนเลยเด้อสาวพรอย่าน้อยใจเด้อเข้ามาเบิ่งคลิปก็ได้อย่าน้อยใจป้าเมาได้อผู้ โธ่มาแล้ว
ล่างก่อนนะครับเอ้ย
หุ่นยาง คักขนาดคักขนาดเลยนะ
ปลาบ่ดอก
ปลาเมาจะสีเบิดอ่ะนั่นยังสวยสวย
นัวบ่
จะมากินหรือมานั่งเฝ้า
ตัวแพงนี่ทั้งกรอบทั้งหวาน
เอ้ย หย่องเลยจะบ่หย่อง
นี่ผู้ใหญ่นุ่นมาอีกแล้วจะไปเก็บเด้
แบบไปดิเดี๋ยวสิไปปลุกแต่เด็กๆ
กูไปเก็บจอยนี่
ปลูกลายอยู่บ่ไอ้แพง
ปลุกสามคู่
มันคู่
เอาพี่น้อง
<laughs> เว้ยคำพูดเลย
เฮ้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 
แม่เฮ็ดเพื่ออีหลากันนั่งถ่าเซยเนาะ
ลูกเจ้าของห่านพี่น้อง อ้าวไหล เอาพี่น้อง เดี๋ยวเราหลุดเราชมตอนไปหอดสาวพรทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ
เชอะเชอะเชอะกิน
น้องมาหอดแล้วแล่นหากันนอนตื่น
สบายดีเด้อ FC ทุกคน
สบายดีอีกครั้งเนาะพี่น้อง มาหอดแล้วว่าสิมาหอดกับค้นโปรดพี่น้องมักทุ่งมักถั่วกะจนขาดที่ลึกบ้านสาวพรทิพย์นี่รถเต้นก็ได้ น้องไปเบิ่งเป็นเห็ดหยังอยู่ เป็นยังไงอาบน้ำ เพิ่นแล่นไปยังนี่เนาะ ก็มีของมาฝากเล็กๆน้อยๆพี่น้องมักถั่วมาให้เพิ่นตำ
หามุมก่อน
มี FC หลายคนก็ว่าบ่าวแพงว่าซั่นย้านสาวพรทิพย์บ่ได้กินไปให้สาวพรทิพย์แหน่เด้อว่าซั่น มาเพิ่นได้กินเรื่อยๆพี่น้อง ยังอาบน้ำอยู่พี่น้องแล่นไปอาบน้ำบ่าวแพงมาโลดแล่นไปอาบน้ำจักสิอายบ่าวแพงเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะน้ำบ่อาบก็คุยกันได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
หักกันที่ใจเขายังว่าขี้ไข่บ่เกี่ยว
<laughs>
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องสาวพรทิพย์ เอ้พี่น้อง ร้อยมักงิ้วเลย กินมักงิ้วพี่น้องแซ่บ
เนื้อมันนวลมันหวานเนาะ
แต่ยังน้อยพี่น้องกินมักงิ้วนี่ปากแดงเบิดปากแตกแม่จังมาตีบาดนี่
มันสะท้อนแสงได้แพง
โอ้พี่น้อง จะพามาเบิ่งเนาะสาวพรทิพย์ก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นไปอาบน้ำพี่น้อง บ้านเพิ่นก็ ใต้กับพี่น้องยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เนาะ หลังจากที่ว่า หยุดไปนานพี่น้อง บ่าวแพงก็บ่ได้อัปเดตไปนานมื้อนี้ก็สิมา เยี่ยมยามถามข่าวบ้านเฮือนเรื่องเฮือนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
ไปห่มไปแพง
แดดแห้งขนาดพี่น้อง
แดดแห้งอีหลี
แดดก็ย่อมแข็งพี่น้อง
สาวแพงบ่รอด
สาวแพงมาบ่ฮอดครับ
ป้าเมามากับบ่าวแพงเนาะมื้อนี้เนาะสาวแพง มาเยี่ยมแม่น้องคอมแล้วก็สิกลับเมื่อ
บล็อกเพิ่นก่อน
เป็นห่วงน้องบอสกับปะนั่น
ซื้อมาแล้วพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่ เล็กนี่คือสิยังบ่พอเนาะป้าเมา
ไป
เล็กนี่
เล็กนะ ยังบ่ฮู้แต่ว่าเคยเฒ่าเพิ่นเฉลี่ยไว้แล้ว คันขาดก็สิเล็กๆน้อยๆแต่บล็อกนี่ข่อยว่าน่าสิพอนะเป็นพันแหละ
โดย พันก่อนเนาะ
แม่น เป็นพันนี่พอแต่เก่าเฮ็ดเฮือน
ล่อไฟพี่น้องเอ้ย ล่อไฟ เพิ่นสิเฮ็ดโครงก่อนบ่เพิ่นจึงสิก่อ
แม่น ทาโค้งก่อนพี่น้องทาไฟฟ้า
แล้วก็ล่อให้ดินอันนี้แจบนะพี่น้องนี่
แม่น
ที่ขาดที่เหลือก็ย่านเป็น
มาพี่บ่แพง
สังกะสีพี่น้อง เพิ่นสิใส่สังกะสีหรือใส่หยังยังบ่ฮู้
บ่แม่นบ่แม่นมีแล้วนะกะ
นี่แหละบ่
มีแล้วได้
อ๋อยังรอไฟ
ส่วนบ่มีบ่
แม่น
วงกบพี่น้อง
วงกบ
วงบานน่ะนะยังบ่มี
ยังขาดวงกบบานประตูพี่น้อง
โดย ถ้าสีแอมนี่ต้องได้วงบานซะก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่มีวงบานเด้อ
แม่น
ถ้าผู้ใดอยากซอยเพิ่นก็ ขอเป็นวงบานก่อนเนาะสิได้ตามมันขั้นตอน
โดยเป็นกะ
ถ้า บ่แพง ปูนก็มี อิฐก็มี
น้ำ
ทรายก็ ราคาบ่แพงทรายนี่ถ้ามันขาดก็1,000 กว่าบาทหนึ่งเนาะโลดหนึ่ง
แม่น
ถ้าเป็นไปได้นะทานว่าเฮามีวงบานนี่ก็สามารถแอมได้
แม่นก่อได้
ก่อได้
โอ้ขาดวงบานที่บ่ได้ก่อ
แม่นกับขาสร้าง
กับขาสร้าง
แม่นขาวงบานกับขาสร้างตัวขาด
โดย
เพราะว่าหลังคานี่คุณแม่ละไม้เพิ่น เรียบร้อยแล้ว
โดย
<laughs> เอื้อยใหญ่ใจดีแล้ว บ่แพงเพิ่นเอิ้นแม่
บ่แพง ขอบคุณแม่หลายๆเด้อเนาะ
แต่ป้าเมาเอิ้นเอื้อย
ที่เอ็นดูสาวพรเนาะ
<laughs> โดย
ก็ได้บุญพี่น้องเฮ็ดให้คนบ่มีได้อยู่ก็ได้อยู่ได้เซาก็มีบุญหลายหลายคุณแม่เพิ่นก็ใจดีเนาะซอยเหลือสาวพรมาตลอด ซอยบ่าวแพงซอยสาวพรล่าสุดพี่น้องมีข่าวดีอีกแล้วเด้
ใส่ชุดทหารอีกแล้วโอ้ย
เพิ่นอุดหนุนบ่าวแพง 1,000 บาทอีกแล้วพี่น้อง
อีหลีติ
พักบ่าวแพงแต่เพิ่นว่าตามใจบ่าวแพงเด้อแม่บ่ฟ้าวเมื่อยก็พักผ่อนก่อน
เขาแสดงความยินดีนำบ่าวแพงเด้อ
แม่นขายดีเนาะพี่น้องเนาะ
ยินดีนำตัวเองนำสิไปเก็บมากินคือกัน
อือหือป้าบ่าวสิไปนำพี่น้องเอ้ย
ไปนำแล้วมืออื่นนี่สิเทพื้นเนาะ
เทพื้นเฮือน
เทพื้นเฮือน เก็บมาเนี่ยเด้อแพง
โดย
เก็บมาสู่กินเนี่ยเด้อ
โดย เนาะ ที่ขาดคือว่าวอะไรพี่น้อง
โดย
ขาดบานประตูเนาะวงกบ
บอที่สำคัญตัวสีใส่ต้องวงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นวงกบ
ขอเป็นวงก่อนถ้ามีผู้ใหญ่อยากซอย วงกับขาสร้างเนาะ
กับขาสร้างแดดบดแล้วพี่น้อง
กับ เด้อ
พาพี่น้องเลาะเบิ่ง
กนาสีดำเนินอันต่อได้ถึงไพ่สิบ่มามันก็มีว่าแต่มีน้ำก้อยปูนใส่ได้
แม่นพี่น้อง
โดย
ระวังล้อก็มีแนวเห็ดก็ดีคือกันได้เนาะประมาณเนาะ
กะแมนก็ดีคือกันได้
สิได้แล้วไปที่ละชิ้นละอัน
แมน สิได้แอมไปก่อน
แม่น
แมน กะมีช่องทางสุสิแนวสิเห็ดอยู่พี่น้องอันนี้
อืม
มันแต่สำหรับโค้งนี่มันเห็ดบ่ได้ถ้าบ่มีไฟเนาะ
อืม
แต่ถ้าเฮาสิติดอิฐนี่อิหยังก็เอิ้นว่าหยังก่ออิฐนี่เนาะแอมฟ้านี่ ถ้าเฮาได้เงินจ้างค่าสร้างกับ วงบานถือว่าเฮ็ดได้ดำเนินต่อได้
โอเคเนาะประมาณ
แม่น
อ่ะพี่น้องไปเบิ่งซับพอน เดี๋ยวจะว่ากันได้หรอ
ขึ้นไปยัง
น้ำหมักม่วง
ม่วงยังน้อยๆหนึ่ง ดูพี่น้องเลยปีนต้นม่วงต้นมันไปละบาด หมากมันยังน้อยอยู่ตีแพง ใส่ไปใส่เสื้ออัน <laughs> เสื้อเขียวแนมขึ้นไปบ่เห็นหัวโตคน เขียวเขาเบิดกับใบไม้
ไปเลย
เออ โอ้ ยงัวสิกินพี่น้อง งัวสิกิน นี่ น้อง หมากใหญ่เนี่ยก็มีเลย คือตาดีแท้วะ
ตาหากินเห็นเนาะ
โอ้ เฮาเราบ่ได้เห็นเฮาเห็นแต่หมากน้อยๆเพิ่นเพราะว่าเห็นหมากบักใหญ่ อุ้ย เอ้างัวก็สลอนอยู่สิมาหยาดบักม่วงน้ำข่อย
พี่น้องสาวพรก็หากะอาบน้ำแต่งตัวแล้ว
สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้องหากอาบน้ำแล้ว
สบายดีคือกัน เขากัน
ก็เลย
ไป
ไปอันเบิ่งอันเพื่อนซัพพอร์ตเลยเนาะเพิ่นอาบน้ำเฮ็ดห้อยเลย
เนี่ยพี่น้องเฮือนสาวพร
โทรศัพท์มือดังต้องแต่งต้องแต่งอยู่ว่าซะ
เอาสาย เอาสายเห็ดมันแนวกัดลม
อ่ะได้แม่
โทรศัพท์อีซิง
พี่น้อง
เออ
จ้าพรเพิ่นนั่น
หมักงิ้ว
ต้องแต่งต้องแต่งอยู่ค่ะว่ะ
หมักงิ้วสาวพร ดกบะลุงตุงนั่งเนาะ ผู้ใดปลูกหมักงิ้วดกนี่แสดงว่าลูกสิดกนำพี่น้อง ปลาเมาใส่ส้นสูงเติบได้เหมือนนี่สูงแน่น้อยหนึ่ง
ซุ้มบ่ชอบพรมันนี่ปกติเพียงหัวกัน
ระวังผลิกเด้อป้าเมา บ่าวแพงเป็นห่วงป้าเมาหลายหลาย
โอ้ย
เกือบสิผลิก
คอยบ่ผลิกดอกพี่น้องคอยใส่เต้นประจำครูนี่
ใส่เต้น
นั่นแหละ
ใส่เนื้ออื่นบ่ใส่ใส่เต้น
ใส่เต้น ใส่เต้น แดดนี่บ่น่ะ
นี่แหละพี่น้องหลังจากที่เงียบหายไปนานเนาะ กะมื้อนี้กะบ่าวแพงกะสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง สาวพรกะ
ยังจะใส่ขู่กันแท้นี่
ใส่คู่แน่ใด
หมวกกะ หมวกกะลายเสือกะลาย
สาวพรตกใจพี่น้อง
ไปดอกพี่น้อง
ไปเฮ็ดหยังพริกมาบ่
มาแบบเซอร์ไพรส์มื้อนี้กันเนาะแต่กลับเป็นมื้อสั้นวันดีเลยพี่น้อง
แดดแดด
มื้อเอง
ดีใจเนาะบ่าวแพงมากับป้าเมามาแต่ก็มาถึงมื้อได้อีกพี่น้อง
ถึงมื้อ
ถึง
มื้อสั้นวันดีวันนี้วันเกิดหนูนะคะ
นั่นใด แม่นซำว่า
โอ้
วันที่ 9 เดือน
วันที่
2 เดือนกุมภา
แม่นติวันที่เก้า วันที่เก้า
แม่น
แมน
ติมื้อนี้
วันที่9
อีหลีติ โอ้
ดีใจพี่น้องเลย
บ่ได้ฮู้ว่าวันเกิดนางเด้อนี่
บ่มีไฟหูเนาะ บ่มีไฟหูได้ทีมงานบ่มีไฟหู
ว้าย
Happy Birthday ให้เพิ่นแหน่เด้อ FC บ่าวแพงเบิดทุกผู้ทุกคน
ได้ยินเพิ่นเว้าคร่าวๆอยู่ว่าเก้าป้าเมาเพิ่นบ่ได้เบิ่งวันที่นี่แหละอันใดกะ
สิฉลองหยังแหน่สาวพร
มาก็มาถึงมือคักแน่พี่น้องเอ้ย้
โอ พี่น้องเอ้ยจัดอัน
โอ้
แสดงว่าสะพอนยัง
มาซื่อๆบ่ได้ได้หยังก็สิมาดีใจหยังก็ดอก
บ่ได้ยังกะยาขอแต่มา
อย่างดอกบ่าวแพงได้มักถั่วเฮ้อ
บ่แพงได้บักถั่วมาให้
ว่าเพลงได้บักถั่วป้าเมามาแต่โตเด้ มาแต่ตัวก็หัวใจ
โอ้ย หื่นแล้ว
มาแต่ตัวกับหัวใจกัมีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ยมีแฮงเนี่ยเนาะมาถึงมือเนาะปกติบ่แพงกับป้าเมาบ่มาเลย
อ่ะสิอวยพรให้เนาะขอให้สะพรมีความสุขแล้วก็ขอให้มีผู้ใหญ่เมตตานางเนี่ยเนาะ
สาธุ
นะสาธุเนาะ
เพราะว่าคืออันป้าเมากับบ่าวแพงกล่าวไปเลยฮะอันที่ว่าขาดนะเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ มีกับใครแน่ว่าซาน
วันเกิดเพิ่นอีกพี่น้องบ่าวแพงคือมาถืกมื้อถืกวันแท้เนาะว่าสิมาแต่มื้อวานนี่พี่น้องผัด
แม่น พัดบก
ญาติมันบ่ถืกมื้อก็เลยบ่ได้มาซะพี่น้องมีแต่เวียกกับเวียก ผัดมาถืกมื้อวันเกิดบ่าวแพงก็บ่ได้ฮู้ได้นี่พี่นาง
เมื่อวานเฮายุ่งเวียกเด้เบิดมื้อวาน
เนาะในทีมงานกับบ่มีไผหูเนาะ
แม่น บ่ฮู้บ่ฮู้
พี่น้อง Happy Birthday เด้อให้สาวพรทิพย์เด้อ FC บ่าวแพงจังได๋ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์
โดย ขอให้มีความสุขขอให้สุขสมหวังเนาะคิดอีหยังไหวกะ
แม่น แม่น
ไฟก็ขอให้ได้มาไวๆแน
คิดอยากได้ไพ่แห้งเลย่ <laughs> ไฟกับบ่มาเนาะ
ไฟกะซ่าหลายเนาะ
เอาบ่ข่อยสิจุดให้ไฟนะอยากได้ไฟแฮง
สาเลยเนาะ เอา ว่า
เจ้าสิเอาจนไหม
บ่แพงจุดให้ก็เอาพี่น้องเอ้ย
ขาไฟฟ้า
ถ้าไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นรอไฟเนาะแต่ก็การรอไฟก็มันก็เฮิงนานแหน่พี่น้อง
คอยสิทารุ่นดอกบ่อแพงหวาน
แม่น
คำอวยพรของชุมเฮานี่สิเป็นจริงอยู่บ่เด้ เอามือนี่ก็ขอให้มีผู้ใหญ่เนาะปล่อยคลิปนี้ออกไป ขอให้มีผู้ใหญ่เมตตาเนาะขอให้ได้วงบาน
แม่นพี่น้อง
กับเงินซื้อทรายเนาะกับเงินค่าสร้าง
แม่น แม่น บ่แพงก็สิดีใจหลายๆเด้
<laughs> ถ้าได้ในจุดนี้นะ
อเนาะ
กะสิเฮากะสิดำเนินต่อเลยเนาะบ่แพงเนาะ
แม่น บ่แพงก็สิดีใจนำ
กะสิดำเนินถ่าไฟเนาะ
ก็
แล้ว
แม่น
ถาเนาะ
ก็ก่อถามกะสิแล้วไปนำ เนาะ
แม่นพี่น้อง
ถ้าเกิดได้อุยสาธุขอให้ได้นะแมุ่
สาธ เนาะ
ถูก
บ่แพงก็สิ คันได้นี่พี่น้องบ่แพงสิดีใจแฮงยิ้มบ่หุบสองมื้อพุ่นแหละ
สิถ้าฟังข่าวดีน้ำบ่าวแพงดอก ท่านมีข่าวดีก็บอกกันได้บ่แพง
สาวพรนะ
แต่พอนจักสิบ่มีบอดให้ดีใจเลยนะพี่น้องมันแบบว่า <laughs> มันแบบบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดเลยนะ
ท่านแม่นได้ดีนะ ท่านแม่นได้คือคิดไว้นี่
อ้าวพี่น้อง แม่น
กะสิเป็นเรื่องดีอีหลีหยังวะ
แม่น
ช่วงสีเวลาเฮาถาเฮาก็สิบ่ได้ถาซื่อๆเนาะ
แม่นอ้าวพี่น้อง
ก็สิได้เฮ็ดอย่างอื่นไป
ก่อนสิจบคลิปบ่าวแพงก็สิขออวยพรให้สาวพรทิพย์เนาะจังได๋ก็ฝาก FC บ่าวแพง Happy Birthday ให้เพิ่นแหน่เด้อเบิดสุขุสุคนเนาะก่อนอื่นก็ขอให้สาวพรอยู่ดีมีแฮงเนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
ทองหายได้ทอง
อยากได้บ้านก็ขอให้ได้เนาะขอให้มีผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามาช่วยเหลือเนาะคิดอยากได้ผัวก็ให้ได้ผัวเด้
บ่เอาดอกตัวนี้
อ สาธุ
<laughs> เพิ่นปฏิเสธบ่เอาดอกว่าซั่น
บ่เอาบ่สาวพรเอ้าพี่น้อง
บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย
จังได้ก็ Happy Birthday เนาะ
จะอยู่คนเดียวไปก่อนเนาะ
สุขสันต์วันเกิดสาวพรเนาะมื้อแลงนี่พี่น้อง
สาธุ
สิได้เป่าเค้กอยู่บ่เนาะ
อยากได้แห้งก็คือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยาก
บ่อนอยู่
เพิ่นอยากได้ใส่
ได้แห้งที่สุด
อาศัย
บ้าน
บ่อนอยู่อาศัยเนาะ
อยากได้แห้งก็คือบ่อนอยู่อาศัยนี่แหละเนาะ
พี่น้อง เวลาก็มาไหลแหละพี่น้องอำลาพาจากแหละสบายดีเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อสบายีดี
สบายด ไปกินสมต่อพี่น้องอยู่คลิปสาวพรนะพี่น้องเด้อ
กินสม แม่นไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นต้อนรับบ่าวแพงกับป้าเมาด้วยส้มมะม่วง บ่าวแพงขึ้นไปปีนเอาเองดอกพี่น้อง
เอามะม่วงใหญ่ให้เพิ่น <laughs>